สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iMac นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นเครื่องน่าจะปีเอ่อสิบหก สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้เครื่องนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นน่าจะเป็นจอตัว สี่ เค นะครับ ผมก็เครื่องนี้เนี่ย ลูกค้านำส่งเข้ามาในอาการเครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าเปิดติดแล้วก็ตัดดับนะครับ ใช้งานสักพักหนึ่งแล้วก็เครื่องมันจะมีอาการตัดดับไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นนะครับโอ้ยเป็นมอนทาเล่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับลองทำการแกะเช็คดูนะครับ ลอง test อุปกรณ์เบื้องต้นเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเครื่องเลยไม่ว่าจะแรม Wi-Fi อ่าฮาร์ดดิสก์เอง หรือว่าจะเป็นตัวพวก ระบบอื่นๆนะครับ จะจะเหลือแค่บอร์ดกับจอ แล้วก็แรมแค่นี้ที่ใส่อยู่ test ก็ยังเป็นอยู่ แสดงว่ามีโอกาสไปที่บอร์ดสูงนะครับ ผมก็ทำการไล่เช็คเมนบอร์ดดูนะครับพบว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ดูลายวงจรนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวบอร์ดเครื่องนี้นะครับผม เป็นหน้าตาของตัวบอร์ดเครื่องนี้นะครับ ผมได้ทำการ ตรวจเช็คแล้วพบว่าตัว ระบบไฟนะครับ ไฟ line phase enable สิบสอง โวลต์นะครับ เอส ศูนย์ ตัวนี้ นะครับผมมันมัน ไฟมันไม่นิ่งนะครับ ไฟมันมีหล่นบ้าง จึงทำให้บางทีเครื่องมันมีอาการค้างแล้วก็ตัดดับนะครับผม ก็เลยทำให้เครื่องมันมันไม่ติด ผมก็เลยทำการแก้ไขโดยการโยนไฟตรงนะครับ จาก line พี สิบสอง วี จี ดี hot นะครับ จี สาม เอช เนี่ยครับ โยนเข้าไปที่ตัว R ตัวนี้นะครับ เพื่อแก้อาการไฟโหลดไฟตกลงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเครื่องมันเกิดอาการค้างและตัดดับนะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตอนเวลาเครื่องร้อนนะครับ แล้วมันอาจจะมีปัญหานะครับทำให้ไฟมันโหลดลงนะครับ ก็แก้โดยการ ต่อตรงเลยนะครับ ต่อจากลายสิบสอง โวลต์ จี ที hot เข้าตัว Phase Enable พี สิบสอง วี เอส ศูนย์ นะครับผมก็ตอนนี้ เครื่องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ ผมก็ test มาสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีอาการนะครับ ตัวนี้ก็ผมจบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องอ่า iMac นะครับ อาการเปิดติด เปิดไม่ติด เปิดติดไม่ขึ้นภาพ หรือต้องการอัปเกรดเครื่องเป็น เอส เอส ดี เพื่อเพิ่มความเร็วเนี่ย ก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile I T Service ตรวจเช็คซ่อมหรือแก้ไขให้ได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากร้านไว้ด้วย ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ